One cannula เทคนิคเนี่ยจึงเป็นเทคนิคที่เกิดจากการวิจัยมาแล้วว่าสิ่งที่ดีที่สุดที่ทำให้เซลล์ไขมันเนี่ยอยู่รอดได้มากที่สุดนะฮะก็คือการที่เราจะต้องใช้ cannula ในการดูดไขมันนะฮะมีหัวที่ขนาดพอดีกับ cannula ที่เราใช้ในการฉีดไขมันนะฮะยกตัวอย่างเช่น บางบริเวณนะฮะต้องการไขมันที่มีโมเลกุลเล็กนะฮะยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราต้องการเติมพวกร่องต่างๆ ร่องที่อยู่ตื้นๆนะฮะควรจะใช้ไขมันที่มีโมเลกุลเล็กนะฮะแต่ถ้าบริเวณที่เราต้องการกว้างๆต้องการ volume เยอะๆนะฮะเช่นเราจะฉีดบริเวณขมับเยอะเลย หรือว่าฉีดแก้มที่ตอบ ซึ่งต้องใช้ volume เยอะๆนะฮะพวกนี้เราจะใช้ไขมันที่มีโมเลกุลใหญ่นะฮะเพราะฉะนั้นเทคนิคที่ดีนะครับ ถ้าเราต้องการดูดไขมันเพื่อมาเติมบริเวณที่ตื้นๆ ต้องการโมเลกุลเล็กนะฮะเราก็ต้องใช้หัวดูดขนาดเล็กนะครับ แล้วก็ตอนฉีดเนี่ยก็ต้องฉีดด้วยหัวที่มีขนาดเล็กเท่ากันนะฮะแต่ถ้าเราบริเวณไหนเราต้องการไขมันที่มีโมเลกุลใหญ่ต้องการเพิ่ม volume มากๆ หรือฉีดที่ในบริเวณลึกๆนะฮะเราก็ใช้โมเลกุลใหญ่ก็ใช้เวลาดูดก็ต้องใช้หัวดูดที่มีขนาดใหญ่นะครับ แล้วเวลาฉีดก็ต้องใช้ syringe ที่มีขนาดใหญ่ที่หัวดูดมีขนาดใหญ่พอกันด้วย อันนี้คือเทคนิคเขาเรียกว่า one cannula เทคนิคคือใช้ cannula ชนิดเดียวกันในการดูดกับฉีด มันถึงจะได้รับผลที่ดีนะฮะ